สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับห้องเรียนครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่องของสรุปความรู้และข้อคิดจากเรื่องที่อ่านนั่นเองค่ะ อื่นนะคะมารู้จักการอ่านจับใจความกันก่อนค่ะ การอ่านจับใจความก็คือการอ่านที่มุ่งค้นหาสาระของเรื่อง หรือของหนังสือแต่ละเล่มนะคะ ที่เป็นส่วนใจความสำคัญ และส่วนขยายใจความสำคัญของเรื่องนั่นเองค่ะ ใจความสำคัญของเรื่องนะคะก็คือข้อความที่มีสาระคุมข้อความอื่นๆค่ะ ในย่อหน้านั้น หรือเรื่องนั้นทั้งหมดนั่นเอง เรามาดูสรุปความรู้และก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่องที่อ่านนั่นเองค่ะ ฝึกจับใจความสำคัญกันค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ฟักทอง มะละกอ ส้ม นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรง แล้วยังทำให้มีผิวพรรณที่ดีอีกด้วย เรื่องนี้นะคะคือเรื่องอะไรนะคะ ตามการจับใจความสำคัญ เราต้องบอกให้ได้ว่าเนื้อความที่เราอ่านเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะมันก็จะบอกว่าในเนื้อความนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลไม้ที่มีสีเหลืองนั่นเองค่ะ แล้วมันเป็นอย่างไรนะคะ เราก็สรุปได้ว่ามันจะทำให้มีสุขภาพแข็งแรง และก็ทำให้มีผิวพรรณที่ดีอีกด้วยค่ะ ต่อมาใจความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ บอกว่า ฟักทอง มะละกอ และก็ส้มเนี่ยทำให้ร่างกายแข็งแรง และก็มีผิวพรรณที่ดีนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเขียนใจความสำคัญของข้อความที่อ่านในประเด็นเรื่องอะไร เป็นอะไรนะคะ สิบ คะแนน ข้อที่หนึ่งค่ะ ปลาน้ำจืดเป็นปลาที่อาศัยอยู่ได้อยู่ได้นะคะ ในเฉพาะแหล่งน้ำที่เป็นน้ำจืด คือน้ำที่มีปริมาณเกลือ หรือความเค็มละลายน้อยกว่าร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้น และนักเรียนก็ตอบเลยนะคะว่าเรื่องอะไรเป็นอย่างไร และก็มีใจความว่าอย่างไรค่ะ ทั้งหมดสามส่วนแบบนี้นะคะ ขีดอย่าลืมขีดเส้นใต้หัวข้อมันด้วยนะคะ ข้อที่สองนะคะ กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีรูปร่างหน้าตาน่ารัก แพร่พันธุ์ได้รวดเร็ว มีหูยาวเป็นแผ่นบาง ตามีขนาดใหญ่โต ออกมานอกเบ้าตาค่ะ แล้วเราก็มาดูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของอะไรนะคะ แล้วมีใจความว่าเป็นอย่างไร และจากนั้นก็ให้นักเรียนสรุปใจความสำคัญของเรื่องนี้นั่นเองค่ะ และวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยคำตอบกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ และเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ